ไปติดตามรับฟังกันต่อสำหรับหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์ บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ หลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์ในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาในวันนี้เรามาต่อจากครั้งที่แล้วในเรื่องบทเรียนของบรรดาศิษย์ และเราทุกคนที่ได้รับจากเหตุการณ์ การจำแรงพระองค์อย่างรุ่งโรจน์ของพระเยซูเจ้าบนภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งเราจะเห็นปฏิกิริยาของเปโตร และบรรดาศิษย์ก็คือมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ปิติยินดีจนกระทั่งถึงกับกล่าวว่า พระเจ้าข้าที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆถ้าพระองค์มีพระประสงค์ข้าพเจ้าจะสร้างเพิงขึ้นสามหลัง หลังหนึ่งสำหรับพระองค์ หลังหนึ่งสำหรับโมเสส อีกหลังหนึ่งสำหรับเอลียา ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับกับคำว่าที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆคำว่าที่นี่ก็คือบนภูเขา ซึ่งเราก็ทราบนะครับ บนภูเขาการใช้ชีวิตที่นั่น บนภูเขานั้นน่ะ แสนจะลำบากเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่สะดวกสบาย อาหารการกินก็หายากน้ำท่าก็หาลำบาก แล้วจะสบายน่าอยู่ได้อย่างไร แต่ท่านนบุญเปโตรกลับอุทานออกมาว่าที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆ แสดงว่าที่นี่อยู่แล้วสบายใจสุขใจ แม้กายจะลำบาก เพราะฉะนั้นเมื่อสุขใจแล้วกายไม่สำคัญ จริงทีเดียวครับท่านผู้ฟัง หากเราพินิจพิเคราะห์เรื่องความสุขแล้วแล้วก็ จะเป็นเช่นนี้จริงๆ ความสุขที่อิ่มเอิบอยู่ในใจ ไม่ได้อยู่ที่กายครับ หลายคนมีความสมบูรณ์พร้อมในด้านกาย แต่หาความสุขไม่ได้ หลายคนมีบ้านหลังใหญ่ มีห้องนอนที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน แอร์เย็นฉ่ำ แต่จิตใจกลับรุ่มร้อน ห่อเหี่ยวทุกระทม หลายคนขับรถยนต์ราคาหลายล้านบาท แต่กลับว้าวุ่นกลุ้มใจ ขับรถที่แสนหรู แต่ไม่มีความสุข แต่สำหรับด้านจิตใจ เมื่อใจเป็นสุขแล้วอะไรที่ไหนหรืออย่างไร ก็ไม่เป็นปัญหา ดังคำที่ท่านบุญเปโตรกล่าวว่าเราจะสร้างเพิงขึ้นสามหลัง หลังหนึ่งสำหรับพระองค์ อีกหลังหนึ่งโมเสส อีกหลังหนึ่งเอลียา และพวกตนล่ะ กับเพื่อนๆศิษย์ จะอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไร ลืมไปเลย ขอให้ที่นี่สบาย น่าอยู่ จะอย่างไรก็ได้ อยู่ได้สบายอยู่แล้ว มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มีชายผู้น่าสงสารคนหนึ่ง หมดสิ้นแล้วซึ่งความอดทน เขาจึงไปหาคุณพ่อบาทหลวงท่านหนึ่ง เพื่อขอคำแนะนำ คุณพ่อครับ เขาทักทายคุณพ่อ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาครับ เวลานี้ที่บ้านของผม มีแต่ความเลวร้าย และดูมันจะยิ่งแย่ลงทุกวันครับ เราเองก็ยากจนอยู่แล้ว ต้องอยู่รวมกันในกระท่อมเล็กๆ ทั้งภรรยาตัวผม รวมทั้งพวกลูกๆของเราอีกตั้งห้าคน และก็ยังมีทั้งเขยและสะใภ้อีกด้วย เวลานี้เราทุกคนต่างประสาทจะเสียกันไปหมด ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ทุกวัน ผมไม่สามารถทนกับชีวิตแบบเนี้ยต่อไปได้อีกแล้วล่ะครับ คุณพ่อใช้ความคิดอย่างหนัก สักพักใหญ่ ในที่สุดก็เงยหน้าขึ้น จงทำตามที่พ่อบอกแก่เจ้า คุณพ่อกล่าว รับรองว่าอีกไม่นาน สถานการณ์ภายในบ้านของเจ้าจะต้องดีขึ้นแน่ ไหน ลองบอกพ่อหน่อยสิว่า เวลาเนี้ยเจ้าเลี้ยงสัตว์ไว้มากน้อยแค่ไหน ที่บ้านของเจ้า ผมมีแม่วัวตัวหนึ่ง แพะตัวหนึ่ง แล้วก็ไก่อีกจำนวนหนึ่งครับ ดีแล้ว เมื่อเจ้ากลับไปถึงบ้านนะ ให้เจ้าเอาสัตว์ทั้งหมดที่มีอยู่นั่นแหละ เข้าไปไว้ในบ้าน ให้อยู่ร่วมกับพวกเจ้า ชายคนนั้นเต็มไปด้วยความงุนงง แต่เขาก็กลับไปและปฏิบัติตามที่คุณพ่อสั่งมา ด้วยการเอาสัตว์ทุกตัวเข้าไปไว้ในบ้าน แต่พอฟ้ายังไม่ทันสาง เขาก็ต้องรีบวิ่ง ไปหาคุณพ่อพร้อมกับบอกว่าคุณพ่อครับ เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมแล้วครับ ชีวิตของพวกเราทุกคนเหมือนอยู่ในนรกก็ไม่ปาน บ้านของเรามันกลายเป็นคอกสัตว์ไปแล้ว กรุณาช่วยผมด้วยเถิดครับคุณพ่อ ลูกเอ๋ยคุณพ่อกล่าว เอาล่ะ ตอนนี้ เมื่อเจ้ากลับไปถึงบ้านนะ เจ้าก็เอาฝูงไก่ออกมาเสีย ขอให้พระเจ้าช่วยเจ้าด้วย ชายผู้น่าสงสารรีบรุดกลับไปบ้าน แล้วก็จัดการเอาฝูงไก่ออกจากบ้านของเขา วันรุ่งขึ้น เขาก็กลับไปหาคุณพ่ออีกครั้ง คุณพ่อครับ ตอนนี้สถานการณ์ค่อยดีขึ้นนิดหน่อยแล้วครับ เขาตอบตามความเป็นจริง แต่ถึงยังไงข้าก็ยังมีปัญหาอยู่ดี เพราะเจ้าแพะตัวนั้นน่ะ มันทำลายข้าวของ มันทำให้ชีวิตเราต้องตกอยู่ในฝันร้ายจริงๆ โปรดช่วยผมด้วยเถอะครับคุณพ่อ เจ้าจงกลับไปบ้านนะ คุณพ่อกล่าว แล้วก็เอาเจ้าแพะตัวนั้นน่ะ ออกจากบ้านเสีย พระเจ้าจะช่วยเจ้าเอง ดังนั้นชายผู้น่าสงสารจึงกลับไปบ้าน และรีบจัดการเอาแพะออกไปข้างนอก วันรุ่งขึ้น เขาก็กลับไปหาคุณพ่ออีก พ่อครับ ตอนนี้บรรยากาศค่อยยังชั่วขึ้นมาแล้วล่ะครับ เขารายงาน แต่ตอนนี้แม่วัว มันยึดบ้านของเราเป็นคอกของมันไปซะแล้ว ไม่มีทางที่เราจะทำบ้านให้สะอาดได้เลย ในเมื่อมีแม่วัวอยู่ในบ้านเราตลอดเวลา ได้โปรดช่วยกระผมด้วยเถิดครับคุณพ่อ เจ้าพูดถูกแล้ว คุณพ่อกล่าว เราคิดว่าตอนนี้เจ้าควรเอาแม่วัวตัวนั้นออกจากบ้านเจ้าได้แล้ว ชายผู้น่าสงสารรีบรุดกลับไปบ้านและจัดการเอาแม่วัวออกไปไว้นอกบ้านทันที วันรุ่งขึ้น เขาได้เดินทางไปหาคุณพ่ออีกครั้งและกล่าวว่า ผมไม่ทราบว่าจะขอบคุณคุณพ่ออย่างไรดีจริงๆ เป็นเพราะคำแนะนำของคุณพ่อเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเราอย่างยิ่ง ตอนนี้เมื่อเราเอาสัตว์ทั้งหลายออกไปพ้นจากบ้านแล้ว บ้านของเราก็กลับมาเป็นบ้านที่สะอาดและสงบสุขอีกครั้ง มีพื้นที่มากขึ้นด้วย และชีวิตที่อยู่ร่วมกันของพวกเราก็ดีขึ้นด้วย พระเจ้าทรงช่วยเราแล้วจริงๆครับคุณพ่อ ครับท่านผู้ฟัง เราหลายคนที่พอได้ฟังเรื่องนี้ อาจจะคิดตามไปก่อนก็ได้ว่า ชายผู้น่าสงสารคนนี้ช่างโง่และบ้าอะไรแบบนี้ เชื่อคำของคุณพ่อที่บอกให้นำฝูงสัตว์เข้าไปไว้ในบ้าน และก็นำเข้าไปไว้ในบ้านจริงๆ โอ้ ชายคนนี้บ้าและโง่จริงๆใช่ไหม ที่ทำแบบนี้ แต่ถ้าจะเปรียบเทียบว่า ฝูงสัตว์เหล่านี้เป็นนิสัยของสมาชิกในครอบครัวที่เรานำมาไว้ในบ้านล่ะครับ เช่น นิสัยที่ชอบจิก ชอบเขี่ยของไก่ ชอบทำลายข้าวของทำร้ายจิตใจเหมือนแพะ ชอบดื้อรั้นตะแบงก้าวร้าวรุนแรงเหมือนวัว ที่เราเอาเข้ามาไว้ในบ้านล่ะ เราโง่ หรือบ้าหรือเปล่าครับ คุณพ่อแนะนำให้นำมันออกไปจากบ้าน ทีละอย่างสองอย่างทีละเล็กทีละน้อย ให้หมดไป แล้วบ้านเราก็จะสบายน่าอยู่จริงๆพื้นที่ก็กว้างขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ตอนแรกอึดอัดมีปัญหา เพราะฉะนั้นหากว่าเอาสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นออกไป แม้จะเป็นเพียงแค่กระท่อมเล็กๆโกโรโกโสก็ตาม และจะสังเกตว่า ทุกๆคำแนะนำ และการนำไปปฏิบัติคุณพ่อจะกล่าวว่า ขอพระเจ้าช่วยเจ้าด้วย เพราะอะไรเหรอครับ เพราะการนำเอาฝูงสัตว์จริงๆเหล่านั้นน่ะออกจากบ้าน นับว่าเป็นเรื่องง่ายครับ แต่การจะนำนิสัยหรือพฤติกรรมแบบนี้เหล่านี้ ออกไปจากชีวิตเรา ยากครับ ต้องขอพระช่วย และเราต้องช่วยกัน ทำให้ที่นี่ที่ไหนก็ตามแต่ที่เราอยู่ สบายน่าอยู่จริงๆมีความสุขใจครับ ต่อเนื่องเลยนะครับในเนื้อหา และในอีกความรู้สึกหนึ่งที่ บันทึกอยู่ใน พระวาจาตอนนี้ในคำที่ท่านนักบุญเปโตรอุทานออกมาว่าที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆก็คือที่นี่บนภูเขานี้ ไม่ต้องมีเรื่องวุ่นวายใจอีกแล้ว เพราะไม่มีพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์มาตอแยมาต่อต้านมาจ้องจับผิดมาหมายปองร้าย ไม่มีประชาชนมารบกวนสบาย แต่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ ทรงสัมผัสเขาตรัสว่า จงลุกขึ้นเถิดอย่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเป็นท่าทีของพระเยซูเจ้า และท่าทีของพระเยซูเจ้า จะเป็นอย่างไรนั้นในเรื่องนี้ เรามาติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพร และช่วยเราทั้งหลายด้วยเทอญ